นายจ้างบอกเลิกจ้างทางโทรศัพท์ได้หรือไม่ โดยสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย การบอกเลิกจ้างใคร ใช่ว่าจะกระทำกันต่อหน้าหรือทำเป็นหนังสือเท่านั้น หากนายจ้างบอกเลิกจ้างทางโทรศัพท์ ก็มีผลทางกฎหมายเช่นกัน เช่น กรณีต่อไปนี้ คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อบริษัทแห่งหนึ่ง โดยนายจ้างโทรศัพท์หาลูกจ้าง ซึ่งเป็นพนักงานขายว่าจะเลิกจ้าง โดยมีผลในวันที่ 1 ของเดือนถัดไป เมื่อถึงกำหนดดังกล่าว ลูกจ้างจึงไม่ได้มาทำงาน ต่อมาลูกจ้างได้ขอให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าว ซึ่งนายจ้างได้ปฏิเสธ โดยอ้างว่าการเลิกจ้างลูกจ้างเป็นเพราะลูกจ้างขาดงานเกิน 3 วันทำงานติดต่อกัน เมื่อคดีขึ้นสู่ศาล ในที่สุดศาลตัดสินว่าการที่นายจ้างบอกเลิกลูกจ้างทางโทรศัพท์ ถือเป็นการบอกเลิกสัญญาจ้างแล้ว ความเป็นนายจ้างลูกจ้างได้สิ้นสุดลงตามวันที่กำหนดแล้ว จากการที่นายจ้างอ้างว่าลูกจ้างขาดงานติดต่อกัน 3 วัน ไม่ถือว่าเป็นการเลิกจ้างซ้ำ จึงไม่ใช่ความผิดของทางลูกจ้าง เพราะถือได้ว่านิติสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างและลูกจ้างสิ้นสุดลงแล้ว ดังนั้น นายจ้างจึงต้องจ่ายค่าชดเชยและสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าพร้อมทั้งดอกเบี้ยให้แก่ลูกจ้าง การเลิกจ้างทางกฎหมายไม่ได้ดูเพียงตัวอักษร คำพูดที่แสดงออกมาก็มีผลเช่นกัน ทำให้การเลิกจ้างสมบูรณ์ หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1506 กด 3 หรือติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเลย โทร 042 811 212 กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน